สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราจะไปต่อกันที่ ราศีกุมภ์ธาตุลมนะคะ เราอ่านเชื่อมโยงกับดวงดาววันที่ 31 กรกฎาคม 2565 ค่ะ มาตามหา คนรัก ที่มีศีลศรัทธาปัญญาจาคะ เสมอกันนะคะ พบไหม นะวางแผนกันค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ราศีกุมภ์นะคะ ราศีกุมภ์เลยค่ะ ราหู นะ เกี่ยวข้องกับเพื่อนค่ะ ตนเองค่ะ ต้องไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาตินะคะกรรมการงาน กิจวัตรประจำวันกิจกรรมค่ะ เพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาตินี่ตอนนี้ก็เป็น เพศตรงข้ามนะคะ พบแล้วก็ ร่วมงานกันแล้วก็ผิดหวังนะ ผิดหวังกับอดีตที่ฝังใจไม่รู้ลืมนะ ไม่รู้ลืม ต้องมาตั้งหลักใหม่ ไปพบกับ อารมณ์นะ อารมณ์ของตนเองค่ะ อังคารราหูครูท่านทักนะครูท่านทักไว้ว่านะเจ้ากรรมนายเวรก็คือตัวเรานะคะและก็เพื่อนของเราที่ไปเข้า มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะ ตกอยู่ใต้อำนาจของความอยากนะ ทะยานอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็น โดยเฉพาะการเงินที่หามาเท่าไหร่ก็หมดนะคะเพราะว่าหมดไปกับ ความสิ้นเปลืองไร้สาระนะในแต่ละวัน นะรักสบายนะ เริ่มต้นใหม่ หมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมนะก็กินดื่มสังสรรค์หันษาในแต่ละวัน ไม่ได้วางแผนนะ ทำตามอารมณ์ ตนเอง สินค้าใหม่ๆ สินค้าตามตลาดมาใหม่ๆเป็นต้อง สั่ง Delivery เลยนะคะ นะ ซื้อความสุขนะ มันเป็นความหวังกำลังใจนะมีความสุข ตนเองค่ะ มีสิ่งกระตุ้นอยู่ภายนอก เป็นกำลังใจให้กับชีวิตตนเองนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับ ความสุขข้างนอกค่ะ ลันลา ให้ชีวิตที่ผ่านพ้นไป นะ จับจ่ายใช้สอยซื้อด้วย ความสุขนะคะ มีอะไรมาใหม่ๆนี้ จับจ่ายตามอารมณ์ ไปเจอ คนรักนะคะ อสุรินราโห ก็ชวนกันจับจ่ายใช้สอยนะ จะหาได้ใหม่มันก็ยากนะ ถ้าจะหาใหม่ผจญใหม่อีกครั้งค่ะนะ7 ปีค่ะ ตั้งแต่วันที่7 เดือน 7นะมฤตยูลึกลับย้ายนะ มีความหวังกำลังใจข่าวดีที่รอคอยต้องมาตั้งหลักใหม่ค่ะ7 ปีเต็มเลยค่ะ จะได้ รถหลักทรัพย์บ้านที่ดินความสุขสงบจะมาเยือนนะที่มันหายไปเนี่ยเพราะว่า ตนเองนั่นแหละนะ คือ ไม่ได้วางแผนนะ การเงินที่ได้มา ได้มาก็เสียไปนะคะจับจ่ายตามอารมณ์ ไปดูค่ะคนรักเก่า คนรักเก่านะคะ ศีลเสมอจะมาเจอกันนะต้องเจอคนศีลเดียวกันนะคะ หรือ คนละศีล นะนี่ตนเองไปเกี่ยวข้องกับ กรรมเก่าค่ะเจ้ากรรมนายเวรก็คือตนเองนะคะ คนรักเก่านะคะ การเงินดีมากอะเป็นคนอ่อนวัยกว่านะ นั่นแหละ ศีลเสมอกันค่ะคนรักเก่า คิดว่าจะรอดไหมไม่รอดนะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะเงินนะหาเท่าไหร่ก็หมด ขัดแย้งกัน มีปัญหา ร่วมงานกันแล้วก็เกิด การวุ่นวายนะเกิดการแย่งชิงหึงหวงนะ อันนี้ก็มีเสน่ห์ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะ ก็ไปตั้งหลักใหม่แล้ว ถูกหวยรวยเบอร์แล้วค่ะนะ ก็ไปแล้วค่ะลันลาแล้วไปแล้วนะชีวิตอิสระค่ะ ศีลเสมอมาเจอกันแต่ก็ต้อง ไปตั้งหลักใหม่นะคะเหมือนกันเกินไปนะช่วยกันดื่มสังสรรค์หรรษานะจับจ่ายเสื้อผ้า หน้าผมเนี่ยในแต่ละวันไม่ได้วางแผนเลยนะคะ อันนี้ก็ ไปลันลาพบคู่แล้วค่ะ คู่นี้ก็ มีคนมา ให้คุณค่ากับตนเองมาวางแผนชีวิตให้นะ ต้องได้คู่อะคู่มา วางแผนชีวิตให้อยู่กันยั่งยืนยาวนานนะเงินที่หามาเนี่ย จบที่การวางแผนนะคู่ คนต่างที่ต่างถิ่นนะ ไปผจญใหม่กับคนใหม่แล้วค่ะ คนรักเก่าของ ชาว กุมภ์นะคะ ศีลเสมอมาเจอกัน ตามใจความอยากนะ อยากได้อยากมีอยากเป็น ทางนี้ก็ไปแต่งงานแล้วนะคะพบคู่แล้ว ทั้งสองฝ่ายนี้ ก็สนใจในสายมูเตลูทั้งคู่นะ แต่ทางนี้ก็ได้ทำการงานที่เกี่ยวข้องกับ ผู้คนนะมาสนับสนุนนะได้รายได้ที่ต่อไปนะชาว กุมภ์เอง ก็จะได้ตั้งหลัก ได้ทำในสิ่งที่ได้ สะสมมานะคะ work from home โอกาสจะได้ทำค่ะ จะได้ ทำการงานที่อิสระนะคะงานนี้สนุกค่ะทั้งสองฝ่ายเนี่ยรักอิสระและสนุกกับสิ่งที่ทำนะคะ บางครั้งมันยั้งไม่อยู่นะอารมณ์ ขาดสติไปหน่อยนะ ดูค่ะคนรักใหม่ อันนี้ศีลเสมอมาเจอกันสุดท้ายก็แยกย้ายไปแล้วนะ รอความหวังกำลังใจจะมีใครมาเยียวยารักษาใจให้นะคะ เงินหมุนไปแล้วไม่หมุนกลับนะคะไม่ต้อง ไปสนใจค่ะคนเก่านะ แม้จะมั่นคงผูกพันนะแต่ก็เป็นอดีตไปแล้ว นะเริ่มต้นตั้งหลักใหม่นะเหนื่อยยากหน่อยนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้มแข็งค่ะ ตั้งหลักใหม่กับงานเนี่ยนะ โอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆของตนเองก็ลันลาเลยนะคะ ทางนี้เขาลันลาไปแล้วนะ ใช้ชีวิต ที่ได้รับผิดชอบนะการเงินได้มาไม่ขาดมืออันนี้ก็การงานก็มั่นคงแล้ว สบายแล้วที่เหลือก็คือ ทำในสิ่งที่รักนะ คิดบวกนะ เป็นผู้ให้ค่ะ เชื่อมั่นในตนเข้าไว้นะคะผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหามาด้วยความเข้มแข็ง เริ่มต้นการตัดสินใจครั้งสำคัญพึ่งตนเองได้ ก็จะได้ ทำอะไรที่ โดดเด่นนะเป็นตัวของตนเอง เริ่มตั้งหลักได้นะไม่ต้องรออะไรสมบูรณ์แบบนะลงมือทำนะก็จะมี การเงินเข้ามาเลยนะคะขยันค่ะ ผลงานนี้เชี่ยวชาญในงานเฉพาะด้าน มีแต่รวยนะคะ ตนเองก็การศึกษาดี นะภายภาคหน้าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า สตรีนารีอุปถัมภ์แม่แม่มาอุปถัมภ์ ผ่านอุปสรรค มามีประสบการณ์เรื่องความรักอันนี้บ้านรถหลักทรัพย์ที่ดิน ที่หายไปก็จะได้ตั้งหลักใหม่นะ วันที่7เดือน7มฤตยูย้ายไปอยู่ในเรือนพันธุบ้าน ไม่คาดฝัน นะต้องมาตั้งต้นตั้งหลักใหม่7 ปีข้างหน้านี่แหละค่ะ จะได้มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมภายภาคหน้าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะมีทุกสิ่งพร้อมนะคะได้เริ่มตั้งหลักใหม่นะคะ อะไรที่ หายไปไม่หมุนกลับ ที่จะหมุนมาใหม่ก็คือด้วยปัญญาความสามารถ วางเฉยอุเบกขานะบางเรื่องเราก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ ก็จะได้พบกับความสุขสงบนะคะไม่เร่าร้อนนะอันนี้ คนรักใหม่จะมีเข้ามานะก็เริ่มที่ตนเอง เตรียมความพร้อมที่ตนเองเข้มแข็ง จากที่ ทำตามอารมณ์นะ นี่แหละ ทั้งคู่ คราวนี้แหละ เราจะ ได้พบกับ ความสุขสงบ มาเยือนด้วยประสบการณ์ชีวิตนะจะได้รับ ความเข้มแข็ง เริ่มที่ ความมั่นคงทางด้านจิตใจค่ะ คนรักใหม่นี่ก็ มีคนมาหมายปอง มารักจริงหวังแต่งแต่ตนเองนี่ก็ ขอสร้าง ฐานะเศรษฐกิจอีกครั้งนะคะ จากที่หมดเปลืองไปกับ นะ ใช้จับจ่ายอะไรตามอารมณ์ นะอยู่ใกล้ชิดกับ สตรีคุณแม่ๆทั้งหลาย ก็ได้พบกับ ความสุขสงบนะคะได้ดูแลนะ ครอบครัว ใกล้ชิดกัน นะที่หามา ให้ใคร ดีที่สุดก็คือ ครอบครัวนะคะพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ใช้กรรมจบไปแล้วค่ะนะเจ้ากรรมนายเวรคือเราร่วมมือกันนะคะ เราก็ต้องให้ คำแนะนำนะแนวโน้มนะ เป็นเศรษฐีค่ะ รู้เก็บออมนะจากที่หมดไปหายเกลี้ยงเลย ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ค่ะล้ม100 ครั้ง ลุกขึ้นใหม่101 ครั้ง ก็จากการงานนะคะ การงานฐานะ มั่นคง สู้ต่อไปค่ะอย่ายอมแพ้ นะ ต้องสู้จึงจะชนะนะคะนักต่อสู้ชีวิตนะการกระทำปัจจุบันกรรมครับบุกรุกเข้าไปเลือดลมยันขันขยัน นะ ตนเองก็ได้รับงานรับราชการเป็นข้าราชการ งานนี้ก็ได้เดินทางมีเกณฑ์มีรถสักคันนะคะเนี่ย ก็แวดล้อมด้วย คนที่มีประสบการณ์เพื่อนร่วมงานตนเองนี้ก็ ขยันขันแข็งนะคะ เดินทางกับญาติมิตรพี่น้องนะคะ พี่ชายนะคะเพื่อนร่วมงาน ร่วมการงานกัน มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มั่นคงกับธุรกิจกับการงาน ข้าราชการทหารตำรวจนักปกครองนี่ดีค่ะ เกี่ยวข้อง กับ ผู้ใหญ่นะหน้าที่ตำแหน่งการงานใหญ่โตตนเองก็ได้ร่วมงานด้วย นะก็มีเกณฑ์ได้รถลักทรัพย์บ้านที่ดินแน่นอนนะคะ อะไรที่เสียไปรถลักทรัพย์บ้านที่ดินนี้ก็จะได้กลับคืนมานะคะหายวับไปนะ กงล้อหมุนเวียนก็กงเกวียนเริ่มทำงานนะคะ นะตั้งแต่ 5 ธันวาคม 63 ต่อยอดไปยาวๆเลยนะคะ หายไป ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะคะสิ่งที่จะแลกเปลี่ยนมาก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ เดินหน้าต่อไปนะคะเข้มแข็งค่ะ นะอย่าปล่อยให้ชีวิตอยู่ใต้ ฟ้าลิขิตไว้ที่เหลือลงมือทำนะ 99% ลงมือทำค่ะ ปรารถนาความมั่นคง วัฏจักร โลกเกวียนกำลังทำงานนะทำอะไรไว้ก็จะได้อย่างนั้นนะ พรหมลิขิตจัดให้แล้วค่ะ ต้องสู้จึงจะชนะนะคะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคนะคะ ล้มแล้วลุกใหม่ ชีวิตต้องสู้ค่ะ Present ค่ะ เปิดเผยตัวตนของตนเองนะคะ ใช้แสงสดใสอยู่กับปัจจุบันนะกรรมะปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะ เนี่ยเกี่ยวกับการเดินทางการติดต่อค้าขายการสื่อสารและเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะคะ กระตุ้นตนเองให้แข็งขันขยันค่ะ ขาบุกรุกเข้าไปนะคะ freedom มีอิสระเสรีเหมือนนกน้อยโบยบินออกสู่โลกกว้าง ไม่ได้อยู่ในกรงขังแล้วค่ะ Connection นะติดต่อเพื่อนบ้านต่อไปไม่ต้องกลัวค่ะว่าอะไรจะอยู่ใต้น้ำนะคะ เชื่อมโยงเครือข่ายถึงกันนะ อันนี้ก็มีเกณฑ์ก็จะได้ ทำการงานพิเศษอีกงานหนึ่งนะ งานการสื่อสารนะคะ เพื่อให้เข้าใกล้ สิ่งที่เสียไปได้กลับคืนมานะ รถหลักทรัพย์บ้านที่ดินความมั่นคงนะคะ อสังหาริมทรัพย์ที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปนี้ก็จะได้ กลับคืนมาแน่นอนค่ะ ชีวิตอยู่ในกำมือแล้วค่ะ